เวียนประทักษิณไปด้วยกันนะคะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทว มนุสสานัง พุทโธภควาติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทว มนุสสานัง พุทโธภควาติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ เพิ่งได้หนึ่งรอบนะคะ ขออนุญาตบันทึกแค่หนึ่งรอบเนาะ สามนาที อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ เดี๋ยวมิจะได้บันทึก อ่า จะได้เดินเวียนทักษิณวัตรต่อนะคะ อีกสองรอบ สาธุ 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 ขอท่านได้บุญเสมอกันนะคะ อนุโมทนาร่วมกันค่ะ สาธุ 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 พระพุทธญาณเรศ วัดญาณสังวรารามค่ะ